สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับเจอเจอกันในวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night มีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันเหมือนเดิมวันนี้ผมไปที่ศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีเกมระหว่างมอนซ่ากับฟิออเรนติน่าคู่นี้คิกออฟกันตีสองสี่สิบห้านะครับเหมือนเดิมฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับใครที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแชร์เข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะติดตามได้ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า นะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า แล้วก็ฝากคอบอลติดตามไว้ด้วยมาดูสถานการณ์ของทั้งคู่เจ้าถิ่นมอนซ่าเนี่ยก่อนแข่งในรั้งอันดับบ๊วยเลยนะครับยี่สิบ อันดับที่ยี่สิบนะครับสิบเก้าเกมที่ผ่านมาเพิ่งชนะได้แค่นัดเดียวชนะหนึ่งเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ไปสิบเอ็ดนะครับมีอยู่สิบแต้มส่วนฟิออเรนติน่าเกาะกลุ่มโซนบนอยู่แบบเหนียวแน่นนะครับตอนนี้ก็มีอยู่สามสิบสองแต้มยังลุ้น top four ได้สบายอยู่นะครับผลงานในช่วงที่ผ่านมาของทั้งสองทีม มอนซ่าเนี่ยแพ้รวดมาห้าเกมติดต่อกันนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับกายารีหนึ่งประตูต่อสองฟอร์มหลังย่ำแย่มากส่วนฟิออเรนติน่า ห้าเกมหลังทุกรายการทั้งศึกเกาโชเซอิตาลีนะครับแล้วก็ในฟุตบอลยุโรปเนี่ยหาชัยชนะไม่เจอเหมือนกันเสมอสองแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับนาโปลีศูนย์ประตูต่อสามคู่นี้เจอกันในเกมแรกของเกาโชนะเป็น matchday ที่สามฟิออเปิดบ้านเสมอกับมอนซ่าสองประตูต่อสองสุดมันเลยนะครับมาเช็คสภาพความพร้อมวันนี้ก็เจ้าถิ่นเนี่ยถ้าไปเช็คดูแล้ว ดีแอมโบซิโอนี่ติดโทษแบนตัวเจ็บเพียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องสภาพร่างกายเรื่องนักเตะเนี่ยมาทางฝั่งของฟิออจะดูค่อนข้างสมบูรณ์มากกว่าเกมรุกของมอนซ่าจะใช้มิลานดูริชนะครับยืนเป็นหน้าเป้านะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆก็มีการ rotation แล้วก็คงจะจัดตัวเต็มระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ดูศักยภาพแล้วเนี่ยมอนซ่าเองก็ดูจะเป็นรองฟิออเรนติน่าฟิออชุดนี้แนวรุกเกมข้างหน้าเนี่ยก็จะปักหลักมีมอยส์คีนนะช่วงหลังฟอร์มดีมากจะเล่นกันมีทางด้านโซมีทางด้านซอตติที่จะยืนเป็นตัวริมเส้นแล้วก็ทางด้านโคปานี่อีกตัวหนึ่งที่จะเล่นเป็นตัวขนาบข้างของทางด้านมอยส์คีนนะครับดูแล้วผมก็ยังมองในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะศักยภาพโดยรวมของฟิออเรนติน่าน่าจะดีพอที่จะบุกไปชนะมอนซ่าได้นะครับขอแค่ชนะนะครับฟิออเรนติน่าเพื่อลุ้นพื้นที่ top four อยู่นะครับตอนนี้เกาะกลุ่มในโซนบนอย่างที่บอกไปถ้าตามมาตรฐานตามฟอร์มการเล่นที่มีมอยส์คีนยืนเป็นหน้าเป้าน่าจะทะลุทะลวงแนวรับของมอนซ่าได้ผมเชื่อว่าความเขี้ยวความเก๋าความละเอียดของเกมอยู่ทางฝั่งทีมเยือนฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้ชอบไปที่ม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าส่วนอีกคู่นึงไปศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนถือว่าเป็นเกมคู่ใหญ่เหมือนกันนะครับเรอัลโซเซดัดเปิดบ้านเจอกับบียาร์เรอัลบอลสูสีแบบนี้ชอบเจ้าบ้านโซเซดัดครับสองคู่ค่ำคืนวันจันทร์เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงชอบไปที่ฟิออเรนติน่าแล้วก็เรอัลโซเซดัดนะครับพูดคุยเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า สอบถามข่าวคราวฟุตบอลแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ